สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DevMill นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการทำให้ NPC ของเราสามารถเดินได้ภายในแมปนะครับ โดยเริ่มต้น เราก็กด เราก็กดเลือกที่มุมล่างซ้าย Content Drawer นะครับ แล้วก็จากที่เราสร้าง Blueprint NPC ไว้แล้วเราดับเบิลคลิกนะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ หน้าว่างเปล่า ซึ่งมันจะโชว์ในส่วนของ Event Graph Construction Script แล้วก็ Viewport นะครับ Viewport ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ให้เรากดคลิกมาที่ Event Graph นะครับ เพื่อพิมพ์คำสั่ง Blueprint โดยให้เราคลิกขวา คลิกขวาแล้วกดเลือกคำสั่ง add uh, custom add custom event นะครับ ตั้งชื่อเป็น uh, walk แล้วกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดคลิกซ้ายลากนะครับ แล้วก็หาคำสั่งฟังก์ชัน A I move to ก็เจอ A I move to นะครับ กดเลือกไป ในส่วนของ pawn เราก็เลือก คลิกซ้ายลากแล้วกดพิมพ์คำว่า self นะครับ แล้วก็ destination เราก็กดพิมพ์ get uh, random get random reachable point in radius นะครับ ก็คือเป็นรัศมีในการมองเห็น แล้วก็ origin เราเป็น get actor get actor location อ่าตำแหน่งของตัวละครนะครับ radius นี่เราปรับเป็นสักประมาณ ถ้าแมปเราใหญ่มากก็ปรับเยอะ ตอนนี้แมปไม่ใหญ่มากเราปรับสัก สามพัน นะครับ ในส่วนของ on success ก็จะต้องเป็น call function ที่เราเขียนก็คือ walk นะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วเราก็คลิกลงมามันจะมี event begin play actor begin overlap นะครับ แล้วก็ event tick ให้เราเลือกที่ event begin play แล้วก็ call function walk อีกรอบ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ compile แล้วก็ save แล้วเราก็กลับไปที่ third person map แล้วก็กด play ดูนะครับ เราจะเห็นว่า NPC ของเรามีการเดินแล้วนะครับ ทีนี้การเดินของ NPC ก็จะเดินตัวแข็งๆทื่อๆไปนะครับ ไม่มีการก้าวเดิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมา โดยการเข้าไปที่ Blueprint NPC เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้เรากดเลือกที่ Viewport คลิกที่ตัว NPC นะครับ ให้เรากดเลือกที่ตรง Animation Animation Mode ให้เปลี่ยนเป็น Use Animation Asset นะครับ แล้วก็ดูว่า Asset ของตัว NPC ตัวนี้ NPC ตัวนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งใน NPC ตัวนี้ก็คือจะมี Jog Forward ก็คือวิ่งไปข้างหน้านะครับ Compile Save เห็นไหมฮะ ตัว NPC เริ่มเปลี่ยนท่าแล้ว Play NPC ก็จะวิ่ง แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน Mesh เนี่ย ลองเปลี่ยนเป็น เป็นตัว Money นะครับ เป็นตัวหลัก แล้ว Asset เนี่ย จะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ เราเอาเป็นเดินปกติแล้วกันนะครับ ก็พิมพ์ walk แล้วก็ดูว่า walk forward นะฮะ ก็จะเป็นเดินตามนี้ กด play ก็เห็น NPC ของเราเดินทั่วแมปนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมีง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ